กราบสวัสดีและสบายดีเนาะ ทั้งลาวและทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ลุงมืดก็มาอัปเดตสวนมันกำลังปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแล้ว แต่เก็บบ่อนใดมันบ่ทันนั่นพอแล้วก็นั่นต่อ ปลูกต่อเก็บต่อ ยังบ่หลายปานใดเนาะ แต่ลุงมืดก็มาอัปเดตสู่พี่สู่น้อง สู่หมู่สู่เพื่อนอีกเนาะ มื้อนี้เนาะ ว่าความคืบหน้าของปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งเนาะ แล้งเนาะ นี่ก็ต้นเปาหูเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้ากินนี่ก็นกมากินหลายๆ นะ ต้นเปาหูข้างสวนลุงมืด ต้นกล้วยต้นหยัง เบิ่งกล้อง <coughs> ปลูกแล้ว แล้วเฮายังบ่กี่ร่องดอก โอ้ แนมไปไกลๆ ก็มีน้องเหนือกับแม่ดวง เพิ่นแซมอยู่ทางเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ข้างสวนกล้วย ต้นอ้อยไปนำเด้ ต้นอ้อย ไก่ เห็นไกลๆ แนมไปไกลๆ น้องเหนือกับยายดวงเนาะ เพิ่นแซมอยู่ทางเบื้องเฮือนข้าวหมาน เฮือนนั่นน่ะ พุ้นแหละนี่ เฮือนลุงมืด ข้างเฮือน มันแซม แต่เบิ่ง ตายเบิดเลย กำลังออกก็มีพี่น้อง มันเป็นข้อ มันจั่งใดบุที่ซื้อมาแหละ พันธุ์อ้อย เอานำสะสุก <laughs> ตายแน่ เกิดแน่ ปลูกหล้าพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยางอ้อย สุพรรณบุรี 51 บ่ 52 ลุงมืดก็จำบ่ได้ละ นี่ก็กอไผ่ มืด มีหมากตำลึงเนาะ มีหมากตำลึงเด้อ ตำลึงก็มีหลายเนาะพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว นกมันมามักกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปลูกแล้วก็ดีได้เฮ็ดฮั้วเนาะ แล้วก็สิขึ้นไปอาสาพรอีก ไปเอาฝุ่นยางปีนี้ เอ้ย ตายแล้วก็มี ลงนำบ่ทัน พันยางลุงมืดก็ได้สิได้เก็บเม่นก่อน ปีหน้าพู้นแหละ ปีนี้ช้าโพด ฝนก็เบิดละ ย้านมันตายพี่น้อง พอลุงมืดมันไกลแน่ มันไปก็เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งฮอดเนาะ อาสาพรก็ได้ เนี่ย เอา เจ้าเหนือกับแม่เพิ่น แม่ดวงเพิ่นแซมเนาะพี่น้องเนาะ แซมเพิ่นมืดกะมาถ่ายให้พี่น้องเฮ็ดฮั้วใหม่ ก็สิปลูกใส่เบิดบ่อนใดพื้นที่ว่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ลุงมืดก็สิได้ปลูกมัน ปลูกมันใส่ เก็บบรรยากาศยามเช้า โอ้ย กล้วยก็ใกล้สิสุกแล้วเด้พี่น้อง มีแต่หน่วยบักใหญ่กล้วย เครืออีกแน่ แต่ลุงมืดเก็บบรรยากาศให้พี่น้องฟัง อันนี้ก็ครัวของลุงมืดเนาะ หากะตั้งหม้อนึ่ง นึ่งข้าวยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ดังไฟ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ยามมื้อเช้า พี่น้องเนาะ เจ้า นี่ก็ฝนตกเมื่อวานนี่แหละเนาะพี่น้อง ยังเป็นหนองอยู่ ลุงมืดยังบ่ทันได้นั่น คือซื้อ อันตกแล้งนั่นซื้อดินมาถมเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหน้าคือลุงมืดเนาะ นี่เนาะ คือลุงมืด ตอนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สบายดี